นิทานเรื่องเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่รายล้อมด้วยภูเขา และแม่น้ำใสสะอาด มีเด็กผู้หญิงสองคน ชื่อว่ามินนี่และฟ้า ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน มินนี่มีนิสัยขี้เล่น ชอบยิ้ม และหัวเราะ ส่วนฟ้าเป็นเด็กเงียบๆ ชอบอ่านหนังสือ และชมธรรมชาติ ทุกเช้ามินนี่และฟ้าจะเดินไปโรงเรียนด้วยกัน ผ่านทุ่งหญ้าและดอกไม้สีสันสดใส วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเล่นกันอยู่ พวกเธอได้ยินเสียงแปลกๆมาจากป่าที่ไม่เคยไปสำรวจมาก่อน ฟ้า เธอได้ยินเสียงนั้นไหม มินนี่ถามอย่างตื่นเต้น ใช่ ฉันได้ยิน มันมาจากในป่า เราไปดูหน่อยดีไหม ทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจในป่า ในขณะที่เดินลึกเข้าไป พวกเธอก็เจอลูกแมวตัวเล็กที่ติดอยู่ในกอไม้ และไม่สามารถออกมาได้ มินนี่และฟ้าร่วมมือกันช่วยเหลือลูกแมวตัวนั้นอย่างเต็มที่ ฟ้าใช้ความรู้ในการจัดการกับพืชพันธุ์ ส่วนมินนี่ใช้พลังและความสามารถในการปีนป่าย เมื่อช่วยลูกแมวออกมาได้สำเร็จ ทั้งสองรู้สึกภูมิใจและมีความสุขมาก ลูกแมววิ่งเข้ามาหาพวกเธอและถูตัวกับขาพวกเธอด้วยความขอบคุณ เห็นไหมมินนี่ เมื่อเราทำงานร่วมกัน เราสามารถทำสิ่งที่ยากๆได้สำเร็จ ใช่เลยฟ้า และไม่ว่าจะเจออะไร เราจะไม่ทิ้งกันแน่นอน จากนั้นทั้งสองก็พาลูกแมวกลับบ้าน และตั้งชื่อให้มันว่า น้องแมวโชคดี เนื่องจากมันนำความโชคดีมาให้พวกเธอ มินนี่และฟ้า เรียนรู้ว่าเพื่อนแท้ย่อมไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม และพวกเธอก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกันตลอดไป หวังว่านิทานเรื่องนี้จะช่วยให้เรามีความสุข และรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้ย่อมไม่ทิ้งกันค่ะ